สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับร้านโกโก้ลาวาอะป่าวนะคะ ตอนนี้พี่ป๊อปกำลังจะพาเราไปทำอะไรดูก่อน คิดก่อนคิดก่อน ให้เวลาคิดไปได้สาม สอง หนึ่งเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าแม่ป๊อปจะพาเราไป ทำอะไรใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ครับถึงแล้วครับแม่ป๊อปพาเรามายิงปืนนะครับ เรามาดูกันว่าป๊อปจะยิงปืนได้กี่ตัวนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะหาลูกดอกอยู่นะครับ นี่ครับกำลังจะต่อแถวอยู่ตอนนี้เขาก็เอาลูกกระสุนมาให้เราแล้วนะครับโอ้โห ลูกกระสุนเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะนี่นะครับอาป่ายิงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ยิงไปงั้นๆนะครับ อ่าดอกที่หนึ่งเอาชักนะครับโอ้โหชักกับดินด้วย นี่ชักเล่ง เล่งสักไกลเลยไม่ได้นะครับแต่ไปตามแม่ป๊อปมั่งนะครับแม่ป๊อปนี่ก็โอ้โหลีลาเยอะนะครับ โอ้โหโอ้โหกล้องไม่ยอมหันนะครับลืมหันนี่ นี่ครับกำลังจะยิงแล้วกำลังจะยิงโดนไหมโดนไหมเดี๋ยวเรามาเรามาดูกันโอ้โหไม่ยอมยิงนะครับเอาไม่โยนนะครับ นี่นี่ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ดูแม่ป๊อปรอบต่อไปนะครับชักแกกเรามาดูกันนะครับว่าจะโดนไหมครับโอ้ไม่โดนอีกแล้ว สรุปได้ตุ๊กตามากี่ตัวแล้วไม่รู้ครับลืมแล้วแต่ ตุ๊กตุ๊กตาเท่าน้ำแต่เราเอาตุ๊กตาแลกเป็นน้ำหมดนะครับ ต่อไปเรามาดูละป้าโป่งกันนะครับแปะโอ้ดอกแรกโดนครับ ดอกแรกโดน ดอกที่สองลุ้นกันนะครับว่าจะโดนไหมครับดูกันดูกันดูกัน ดูกัน แปะไม่โดนนะคะ ดอกที่สอง ดอกที่สามไม่โดน เรามาหาอะไรกินปลอบใจกันดีกว่าครับ เดินไปเรื่อยๆนะก็จะเจอร้านเขาขายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ตอนนี้แม่ป๊อปก็ถือกล้องอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสียงไฟในงานก็แบบโคตรดังเลยนะครับ มีเขาตักไข่กันด้วย ตอนนี้เราก็ อยู่หน้าร้านเฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่าร้านเรา เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นลูกโป่งด้วยนะคะ นี่เดินไปเดินไปเดินไปก็จะเจอกลุ่มวัยรุ่นนะครับ นี่เดินไปก็ วู้นี่ครับ ดูให้ดีนะครับ จะเห็นร้านหมึกเลยนะครับ เป็นร้านหมึกลุงบอยป้าสินะครับ เรามาอุดหนุนกันวันนี้นะครับ ที่เราจะมาอุดหนุนคือตัวหลักของงานที่เราจะมาอุดหนุนเลยนะครับ อันนี้น้ำจิ้มแซ่บจริงๆนะครับ นี่นี่ เรากำลังจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะอุดหนุนตัวไหน ดูแม่ป๊อปนะครับโอ้โหตัวใหญ่เลยเหรอแม่ป๊อป เดี๋ยวจะน่ากินจังเลย เรากินแบบง่ำไปเลยนะครับ นี่นี่โอ้ ตอนนี้นะครับเราก็จะถึงที่โรงหนังแล้วนะครับ เราจะมากินหมึกโชว์กันนะครับโอ้โหคำแรกเป็นไงครับแม่ป๊อป อร่อย ดิ หืมหืมกินกินนี่นะครับกินอะไร เรามาดูกันต่อนะครับ กินหมึกต่อครับโอ้กินโอ้โห อร่อยแบบนี้เลย นี่นะครับผักชีผักชีงำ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 โอ้โหอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยป๊อปปี้ใจวันนี้น้ำซุปโอ้โห อร่อยแต่ไม่ตาเปล่าบ้างนะครับ โอ้โหไม่เข้านะครับไม่เข้าอืมอร่อย อร่อยแต่ไปพักนะครับพัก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 นี่ไงโอ้โหรุดโอ้โหรูดยังกับต้นกระถินเถอะ อันนี้กลางขาดไปเลยเคี้ยวยำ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 เลย อีกอันหนึ่งโอ้โหอร่อยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยครับ ตอนนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดหัวใจให้ร้านโกโก้ลาวาอะป่าวด้วยนะครับขอฝากร้านด้วยนะครับบ๊ายบายดูชัดสวรรค์แล่นไปด้วยนะครับขอบคุณครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ